Morning ค่ะทุกคน เห็นน้องไหม น้องนกแก้วนะคะเนี่ย ยิ่งถ่ายจากริมหน้าต่างนะ ปกตินี่นางเกาะแล้วเห็นไหม ตอนเช้าเช้าวันนี้วันอากาศติดลบบนฟาร์มเพื่อนทุกคนดู ถ้ามันเห็นเรานะ มันปกติมันจะเกาะเป็นแบบว่า 10 ตัวเลยดูลมซิวันนี้ แล้วมันแอบกินในกล่องนั้นคืออาหารนะ นี่คือนางกำลังแบบว่าสงสัยอยู่ว่า ใครจะแอบดูฉันหรือเปล่านะ แล้วก็จิกกินจิกกินดูสิ มาแล้วลอยเพื่อนมานะ เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วเห็น ทุกคนรอคอย ข้างหลังนั้นที่เห็นนั่นคือทะเลหมอกหมดเลย ทุกคนดูลมดิขนาดนกยังยืนไม่ไหวเลยอะดูตรงเห็นปีกนกไหมคะ นี่คือยิ่งซูมจากในบ้านนะทุกคน ที่นี่คือไลลาฟาร์มทุกคน ฟาร์มเพื่อนยังอีกแล้ว ยังมาในวันหยุด ดูสิคือสงสัยอะปกติถ้าเราให้มันเห็นมันก็จะบินหนี แต่ปกตินกจะมาเกาะตรงนี้เป็น10-20ตัวเลยนะ แต่นี่เพื่อนยังไม่มา เอาบรรยากาศเช้านี้มาฝากกับธรรมชาติกับที่นี่ไลลาฟาร์มทุกคน แต่อันนี้คือนกแก้วนะ แต่หนาวมากวันนี้ดูลมสิคะ น่าจะได้เห็นตัวเดียว อยากจะถ่ายให้เพื่อนๆดูจังเลยว่า นกธรรมชาติเนี้ยเห็นไหมคะ บินข้างบนมาแล้ว แต่ไม่ยอมลง ข้างในน่าจะเป็นน้ำหรือเป็นอาหารที่วางไว้ให้เขากินน่ะ เราจะเหลืออยู่มาแล้วมาแล้ว ทุกคนเห็นไหม แต่ยังซูมไม่ได้ เดี๋ยวเผื่อจะบินหนีซะอีก ไหนอีกตัวหนึ่งอ้าว นี่มาสองตัวแล้ว มาสองตัวเป็นเพื่อนกันแล้ว กล้องจะสั่นไปหน่อยนะ แอบซูม อ้าวไปแล้วไปแล้ว